สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
รายการใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อรายการรถทาเลนนะคะ ก็เป็นรายการที่จะพาทุกๆคนนะคะ เราจะออกสตาร์ทแล้วพาทุกๆคนนะคะ ไปสัมผัสกับความสามารถพิเศษ ก็คือ talent ที่สวรรค์สร้างของเหล่าบรรดาแขกรับเชิญของเรา ที่ทั้ง talent และทาเลนและ challenge อะไรอย่างนี้ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นรายการที่แบบสนุกครบรส เราจะพาแบบเราจะพาทุกๆคนอะไปสัมผัสกับความสามารถพิเศษที่อาจจะอยู่ลึกๆ ว่าคนเนี้ยเขาเราอาจจะไม่รู้ว่าเขาแบบสามารถทำสิ่งนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเรารู้สึกว่าอยากจะเอาพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ให้แบบคนในวงการอย่างพวกเราอ่ะมันมีพื้นที่ในการแสดงออกแบบวู้วู้วู้อะไรอย่างเงี้ยที่มันนอกกรอบ อย่างเช่นคุณจะตำส้มตำบนรถ หรือจะปอกทุเรียน หรือจะกินหมูกระทะ หรือจะอะไรความสามารถพิเศษหรือเป็นสิ่งที่คุณชอบ หรือคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ในสิ่งไหนอะไรเงี้ยอันนี้แหละก็รู้สึกว่าเออมันยัง เรามันยังออนไลน์เรามันยังไม่มีรายการที่มันเป็นรายการแบบบ้าๆขนาดเนี้ยนึกออกปะในมันมีความสามารถที่ทั้งน้ำดีและน้ำเสียมันสามารถผสมผสานกันได้
เท่าที่ถ่ายไปนี้คืออะไรแปลกสุด
อืม เสียล้วนน้ำเสียล้วนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีน้ำดีหลุดมาสักคนเลยงงมาก
ยากขนาดไหนไหมคะพี่เกรซ challenge ของเรา
คือมันยากในสำหรับการเตรียมงานของเกรซ เช่น มันจะกินหมูกระทะบนรถอย่างเงี้ย จะทำอาหารบนรถ คือเรียกได้ว่าคือเกรซอะลงทุนกับรถคันนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างปวดหัว เพราะว่าฟังก์ชันบางอย่างอ่ะมันอาจจะไม่สามารถทำได้แต่เราต้องทำให้มันเกิดขึ้นได้และอยู่ในความปลอดภัย อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในในความที่อะไรที่มันสามารถเกิดขึ้นจริงได้อะไรเงี้ยตรงเนี้ยก็เป็นอะไรที่มัน challenge เราเหมือนกัน แล้วมันก็ทำให้ทุก week ที่เราไปถ่ายรายการอะคือเราไม่เบื่อเลย รวมถึงคนดูก็จะไม่เบื่อด้วยเพราะก็จะได้คอนเทนต์เดิมๆที่ไม่ใช่แค่นั่งคุย แต่มันจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบเออเราทำอะไรที่มันเรามาทำอะไรใหม่ ๆ ที่มันสนุกที่แบบเขาไม่เคยเห็นยายคนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบเป็นพื้นที่มันจะคุ้มไหมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแต่อยากจะขอท้าเลยสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ ที่อาจจะคุณอาจจะไม่ต้องต้องเป็นดาราก็ได้ เป็นคนทางบ้านก็ได้คือเดี๋ยวนี้ใครๆก็เป็น star ได้เข้าใจป่ะแค่มีความสามารถพิเศษที่แบบใช่ที่โอเคอย่างเงี้ย ติดต่อมาเลย
ก็ให้เขามาออกได้
ใช่ก็มาเจอเลยแต่ความสามารถของคุณต้องแบบ ต้องโดดเด่นแล้วต้องใช่จริงๆอะไรอย่างงี้ใช่
ตอนนี้เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์แล้วคอนเทนต์ต่างๆ นี่คือหายากไหม
คืออะเอาจริงๆนะ คือคิดคือเกรซทำรายการเนี้ยกับฝน Monster ฝน ก็รู้สึกว่าเอออยากทำอะไรที่มันมีทั้งแบบมีทั้งเรื่องขำๆฮาๆบ้าๆที่มันแบบหลุดจากกรอบ รวมถึงมันเป็น inspiration ที่ดีกลับคืนสู่คนดูด้วย ให้เขาได้เห็นในสิ่งอะไรที่ไม่เห็น แล้วก็ได้เห็นในความสามารถของศิลปินอ่ะ เพราะจริงๆแล้วดาราศิลปินไทยอ่ะความสามารถเยอะมาก เพียงแต่ว่าพื้นที่ในการแสดงออกอ่ะมันน้อยมากของแต่ละคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งถ้าสมมติไม่ได้มี Instagram หรือ Facebook ของแต่ละคนอ่ะ ปัจจุบันเราจะแทบเข้าถึงศิลปินได้ยากมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำรายการนี้ออกมา เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการแสดงความบ้าบออะไรก็ตามที่แบบ
ของเรา
เออของเรา
แล้วเราต้องทำ
เอาจริงๆอะคือของเรา
แล้วเราต้องทำเราต้องทำกับเขาไปด้วยไหมคะแบบว่าใครทำอะไรเราทำตาม
จริงๆแล้ว แน่นอนเราเขาทำอะไรเราต้องทำตามแล้วเราต้องทำร่วมกับเขาอย่างเงี้ยเพราะมันก็จะมี challenge แบบเป็นมันจะเป็นมันจะมีทั้งรถ talent ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นช่วงรถ talent ที่แบบ talent ก็จะรู้สึกแล้วก็เป็นรถ challenge
อืม
นะก็เป็น challenge ที่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบ่งเป็นสามช่วงสนุก
เห็นว่ายอมเอารถเราไปทำใหม่เลย
อะไรนะคะ ใช่เอารถตู้คันเราไปทำใช่แต่ว่าไม่ได้เป็นรถตู้ที่เราใช้งานทุกวันนะรถที่เราใช้งานทุกวันก็เป็นอีกคันหนึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกคันหนึ่งที่แบบมีอยู่แล้วก็เลยเออเอาไป wrap เป็นสีชมพู glitter กากเพชรหรือทำข้างในใหม่ให้มันมี character มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทำแล้วให้รู้สึกว่าเออมันเป็นรถที่เวลาขับไปที่ไหนแล้วคนก็จำได้อะไรอย่างเงี้ยเออเพลงใหม่ค่ะจะปล่อยต้นเดือนแล้วนะคะ ต้นเดือนมิถุนาเป็นเพลงช้าบ้างแล้ว หลังจากที่
เพลงช้าที่ขยับได้ปะ
ไม่ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่
ไม่มีท่าแล้วใช่ไหมเพลงนี้ไม่มีท่า
ไม่ค่อยขยับแล้วไม่ได้มีท่าอะไรมาก เพราะว่า feedback เพลงเร็วที่ออกไปอะค่ะ คนก็คือจะบอกว่าอะไรดีอะบอกว่าคนน่ะเขาก็เสพคือเหมือนเขาเสพเกรซมา เพลงช้าตลอด
อ่า
ในก่อนที่เราจะออกมาทำเพลงอะค่ะ ไม่ว่าจะเพลงที่เราประกอบละครไปออกตามรายการหรือว่า cover ที่เราทำส่วนใหญ่เราจะทำเพลงช้า
อืม
คนก็จะชินกับภาพเราร้องเพลงช้า เพราะฉะนั้นเราออกเพลงเร็วมาสองเพลงอะคอมเมนต์อะเยอะมาก ที่บอกว่าเมื่อไหร่จะร้องเพลงช้าสักที
อืม
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรเหมือนคนไม่อินกับเพลงเร็วของเราถูกไหมคนคนไม่อินเพลงเร็ว
เอ้าก็เป็นตัวเองอยู่ใครจะทำอะไรอยู่อะ เออเป็นตัวเองอยู่เราก็อยากทำอะไรที่มันสนุกสนุกเนอะอะไรอย่างเงี้ยโอเค แต่มันก็เคยมาถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราต้องแบบมันต้องร้องเพลงช้าบ้างอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วแหละ แต่แค่ว่าเออมันก็เป็นไปตามในสิ่งที่เราวางไว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อันนี้มันเป็นการหาแนวที่แบบไปทางแบบแนวเขาเรียกว่าอะไรให้มันติดตลาดมากขึ้นไหมเกรซว่า
อาจจะ mass มากขึ้นค่ะด้วยการที่แบบเกรซก็ต้องขอบคุณ
เออ
Spicy Disc ค่ายเพลง เพราะเพลงที่ทำออกมาทั้งสองเพลงเนี่ย เป็นเพลงที่เราชอบแต่ไม่ได้เป็นเพลงที่ mass เลย
เรารู้
เราก็เลยเรารู้เรารู้อยู่แล้วใช่แต่เราสนองนี้ตัวเอง
แต่แม้
เราก็รู้สึกว่าเออ เข้าใจกว้างจังเลย ให้เราแบบ
ให้เราทำ
ทำอะไรที่แบบโบเบ้มาเออ
แล้วอย่างคอมเมนต์ด้านลบมันเยอะไหมคะพี่เกรซ
คือคอมเมนต์อะคอมเมนต์ด้านลบอะมันไม่ได้แบบด้านลบแบบลบอะค่ะ แต่เขาจะเหมือนแบบคอมเมนต์ที่เขาแบบ เอ้ย เมื่อไหร่เพลงช้าจะมา อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาอยากจะฟังเพลงช้า อ่ะเนี่ยมาละ ฟังด้วยล่ะ เออ
เกณฑ์และเกณฑ์เกณฑ์หน่อยไหมกับการที่แบบบางคนบอกเออเพลงร้องเพลงเร็วก็ยังไม่เห็นแบบจะเพลงจะดังเลยอะไรเงี้ย
คือนอยไหมไม่นอยหรอกค่ะเพราะเกรซรู้ว่าตัวเองอะทำในสิ่งไหนแล้วก็ไม่ได้ผิดหวัง เพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ตอบโจทย์ mass หรือคนในหมู่กว้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราทำในสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าสิ่งที่เราชอบมันอาจจะไม่ได้ไปโดนใจหรือไปนั่งในใจใครทุกคนเท่ากับเพลงที่ง่ายๆ ฟังสบายๆใครๆก็ฟังได้ทุกเพศทุกวัยเนอะก็นั่นแหละค่ะแต่มันเหมือนว่าทางค่ายก็อยากสนับสนุนให้เราได้แบบ ได้ลองเป็นตัวเองดูก่อน ถ้าเป็นไม่ไหวก็ค่อยลดลงมา
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างพอมาทำเพลงช้าเนี่ยที่แฟนๆเรียกร้องเราต้องคาดหวังไหมคะเพราะว่า
คือเกรซก็ไม่คาดหวังอีกอะเป็นคนไม่คาดหวังอะคือแต่ถามว่าอยากให้คนชอบไหมก็อยากให้คนชอบละค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วถึงขั้นแบบคาดหวังว่ามันจะต้องดังอะไรขนาดนั้นไหมอะเราก็ไม่ได้คาดหวังหรอกเราก็ทำใน part ของเราให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
เห็นว่าช่วยเขาแต่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่งด้วยเพลงนี้เพลงนี้แต่งด้วยแล้วก็
แสดงว่า in love แน่เลย
เล่นเปียโน
ยังไงคะเศร้า
ไม่ อย่างเราต้องอกหักอยู่แล้ว
โอ้โห
อย่างเราต้องอกหักรักคุดแบบสุดๆไปเลย
แล้วร้องมันจะอินเหรอเกส
อินอิน
เอาเอามาจากชีวิตประสบการณ์ใช่ไหม
เพราะว่ากว่าจะยืนตรงนี้ก็
ก็เคยผ่านมาก่อน
ก็เจ็บมาก่อนเออรวมทุกประสบการณ์ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ยัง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 
เอ้นี่ก็อยากโยกอย่างเดียวเลย
ยังอยากโยกอยู่
อยากโยกอย่างเดียวเลย นิดหน่อย นิดหน่อย นิดนิดค่ะ นิดนึง
สวยป่านนี้เคยอกหักเหรอคะสวยป่านนี้น่ะ
ผ่านมาเยอะ ก็คือเราก็โดนอกหักบ้างอะไรบ้าง เออใช่ก็ถ่ายทอดมาเป็นเพลงช้าเพลงนี้นะคะ
เพลงชื่อเพลงได้ยัง
ชื่อเพลงละอ่ะขายของ
ชื่อเพลง ชื่อชื่อเพลง เออ เราจะบอกได้เลยไหมอ่ะเราบอกเลยละกันมาถึงขนาดนี้แล้ว
เมื่อกี้ถามใคร
ถามตัวเอง
ตัวเองคุยกับตัวเอง
เหมือนจะถามใครที่มาจากค่ายแต่วันนี้ไม่มีค่ายมา ชื่อเพลงนะคะ กดไลค์ย้อน
ไก่ละย้อน
ย้อน
กดไหลย้อนนั่นแหละ
อ๋อ
เป็นอาการที่เราเป็น เราเอาสิ่งที่เราเป็น มาแตกต่อยอดทำเพลง
ไม่ใช่มาจากโล่กที่ตัวเองเป็น
ใช ก็มาจากโลกที่ลงเองเป็นนี่แหละ เอามาทำแล้วก็มาดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น เป็นกดไลค์ย้อนก็คือ เราอะรอคนที่เรารักอะกดไลค์กลับมาย้อนกลับมาหาเรา คือเราอะกดหาเขารัวๆแล
เพล้งของคนรอเพลงของคนรอ
วเออ เออใช่ปะใช่ปะนั่นแหละค่ะก็เชื่อว่าหลาย
จะได้ฟังกันเมื่อไหร่
ๆ คนจะชอบเพราะว่าเพลงเนี้ยเกรซก็รู้สึกว่าแต่งมาจากความรู้สึกจริงเวลาที่เราแอบชอบใครหรือเรารักใครอะไรอย่างเงี้ย เราไปกดไลค์เขาแต่ทำไมเขาไม่กดไลค์ย้อนกลับเราสักทีนึง
อันนี้เดือนหน้าเหรอพี่เกด
อย่างนี้เดือนหน้าต้นเดือนหน้าค่ะ เดี๋ยวก็จะเชิญมาไม่พูดละ เดี๋ยวก็จะเชิญมา เดี๋ยวก็ไม่มากันอีก ซึ้งน้ำตาไหลสุดๆบอกเลย
พี่เกดจำหน้าแล้วนะ
ก็ไปแต่ละที่สวนลงสวนลุม
จำมาละ ไม่ไปละส่วนลุมไม่ไปแล้ว
ไม่เต้นแล้ว
ไม่เต้นแล้วไม่เต้นแล้วคราวนี้ร้องสวยๆ
ไปละเอออันนี้สบายๆบ้างสบายๆจัดในโรงพยาบาล เดี๋ยวว่ากัน
จริงปะเนี่ย
จัดในโรงพยาบาลอยู่แล้ว แต่อาจจะเซตเป็นโรงพยาบาลหรืออะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งใช่
อ๋อแล้วคุณนิกว่าไงบ้างคะแบบว่าโอ้โหพี่โอทำไม
ชอบค่ะ ชื่นชอบในเพลงนี้ฟังแล้วใช่
บอกว่าเขามาก
เออบอกว่าดีใช่ บอกว่าตั้งแต่ทำมา
เขาชมทุกเพลง
เพลงเนี้ย
ดีที่สุดแล้ว
ดีสุดแล้วมันแบบ
เขาฉีดยาหรือเปล่าคะว่าแบบ
เออ เออนั่นน่ะสิก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันน่าจะเป็นเพลงที่ฟังง่าย แล้วก็หลาย ๆ คนน่าจะแบบว่าเออรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับชีวิตจริงของเราอะไรอย่างเงี้ย บางทีเรามีแฟนแล้วเราอาจจะไปแบบกดไลค์ไปเรื่อยไปเปื่อยก็ได้ถูกปะเหมือนฉันฉันก็กดไลค์ไปเรื่อยนะเออก็ไปเรื่อยไปเปื่อยเราก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนที่มีแฟนแล้วจะกดไลค์คนอื่นไม่ได้เลยอะ
เอ๊ะอย่างเพลงเนี้ยมันจะเป็นการวัดใจไหมว่า จะพอไปต่อหรือพอแค่นี้
ไม่ค่ะไม่เป็นการวัดใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่าทำไปแล้วหกเพลงตอนเนี้ย
ไม่
โอเค
เออทำไปเรื่อยๆออกทุกสามเดือน
ไม่มีการบอกให้ไวขึ้น
เจอเลยเจอแน่ๆอ้วกแน่ๆอ้วกออกมาเลย
ไปต่อไม่มีหยุด
อันนี้คืออัดหมดแล้ว
อะไรนะ
อัดหมดแล้วหรือว่าวางไว้ว่าหกเพลง
ไม่ค่ะ กำลังเริ่มแต่งเริ่มทำดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางไว้แล้ว คุยโปรดิวเซอร์อะไรใครไว้แล้วเรียบร้อย ทั้งปีนี้ได้เห็นได้ฟังจนอ้วกอ่ะบอกเลย เจอเลย
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน